Ok.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเปิดกล่องสุ่มกันนะคะ
มีกล่องอะไรเนี่ยนะ
กล่องอะไรไม่รู้
มากัน
อันนี้ก็กล่องภาษาจีนอะไรก็ไม่รู้นะ
Nói chuyện người cho lớn thì đàng hoàng tử tế đừng có.
โอเค อันนี้ก็กล่องสุ่ม Cry Baby นะคะ V1
Ấy gì?
บ้าเดิน อันนี้กล่องสุ่ม
Ờ.
Baby อันนี้กล่องสุ่ม Cry Baby V2 นะคะ มี2ตัว Secret ด้วยนะคะ
อืม อืม
อันนี้คือ Baby Teen V3 นะคะ อันนี้ Baby Tree ผลไม้นะคะ
Rồi, chơiทั้งหมดนี่เท่าไหร่
ฮะ เราจะเปิดกล่องสุ่มของน้องก่อนละกัน
Rồi,
ของเราไม่เปิดของน้อง
อ๋อ โอเคเซเว่น
โอเค
เดี๋ยวน้องค่อยเปิดนะคะ
để đây rồi.
เดี๋ยวน้องค่อยเปิด เรามาเปิดกล่องสุ่ม เดี๋ยวเราเลือกก่อนนะทุกคน
Vô.
เรามาเปิดกล่องสุ่ม Baby
Bạn ngủ đâu quê?
V1 ก่อนนะ คะ
Con ngủ đâu?
เอ้ยไม่ใช่ Cry Baby V1 นะคะ
Rồi ngủ
Ngủ ai nè?
เราอยากได้ตัว bubble นะคะ
giờ.
ตัว bubble ตัวอะไร ก็ได้ ตัว bubble
Ngủ với ngoại không?
Rồi chứ ông bắn thế gì ngủ vậy?
โอ้
อืม
Bà ơi, lại ăn cái gì?
เราจะไม่ดูการ์ดนะคะ
Nè, nè, nói gì chứ nói lại nè.
Không, ngủ vậy nhau.
Đem bánh qua ngoại ăn đi. Đi đây đem bánh qua ngoại ăn với ngoại đây. Ngoại buồn rồi, ngoại nhớ quen rồi đi.
ทุกคนเราจะไม่ดูการ์ดนะคะ
Đi đây con. Để đem bánh qua ngoại ăn với ngoại đây đi.
Cát có lụa này.
Thôi đem bánh qua ngoại con ăn với ngoại đây để ngoại buồn ở đây đây.
Ừ.
แน่ใจเลยจะได้ปลาซ้ำ เราจะได้ปลาซ้ำที่ปลาซ้ำจริงๆ
Tôi 1,100 hả?
ตายเลยหนูได้ปลาซ้ำจริงๆ เข้าใจเพิ่งเข้าใจเพิ่งเข้าใจ <laughs> มีของแถมมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ แน่ใจว่าจะได้ปลาซ้ำแต่ไม่ได้ปลาโบก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ซื้อ
Ừ.
มาตั้ง
Ăn với ngoại đây.
Đi hả?
Bà gì gì bấm sữa vậy?
Ông mở đi.
Ừ, như chồng bánh.
Mẹ mở cái này mà.
ทุกคนมันมีของแถมมา
Bye.
ทุกคนดู
Nó kêu chị Tiên làm sữa qua cho con nha.
นะ ทุกคนดูนะ ดูนะ
Ừ.
ทุกคนดูนะ นี่ไงยืนได้ นี่ไงตัวนี้ยืน
Lại nào.
มันจะหล่นนะคะนี่ค่ะตัวกระต่ายมันหล่นนะคะ
Ừ.
ต่อไปเราจะแกะกล่องสุ่ม Cry Baby V2 กันนะคะ ยังได้เหมือนเดิมค่ะ <laughs> โอเคเราจะไม่ดูกราฟเลยนะคะ โอ้ตัวอะไรหนักมากเลยอะ
Ừ.
โอเคทุกคนเราแน่ใจว่าเราจะได้ตัวที่ใส่หมวกสีดำๆนะคะ เพราะว่ามันไม่สวยเลยนะคะ เราแน่ใจค่ะ จบเลย ได้ตัวที่เราคิดไว้ด้วย ทุกคนมันแถมมา3อย่างเลยนะคะ
Gì đẹp dữ vậy?
กองบทรี
Nó một thì
Ủa, thủy hả?
บทรีเบบี้ทีวี2เอ้ยไม่ใช่
không không.
Đâu ra mày coi coi.
คาราเบบี้ V2
Đâu mày coi con nó đẹp không? Con nó hạ giáp đâu.
โอ้หนักมันเจอตรงนี้
Trời dữ hả?
ทุกคนจมูกมันยาวมากเหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยคุณ
À. Rồi xong lúm luôn, lúm luôn rồi.
Giận chơi giận vậy con?
มันเหมือนมันต่างดาวมากเลย อันนี้ผีของมันนะคะ ที่จริงเราอยากได้ตัวผี แต่ที่จริงเราได้
แม่มด ใช่ไหม
แม่มดค่ะทุกคน ทำไมให้เอาผีให้
รีวิวรีวิว ให้เห็น ได้ มือมันต้องถือดิเออใช่
ไม่มี แล้วจะไปก็เอาผีมาบนหมวกมัน
เออ
โอ้โห ผีก็ โอ้โห ผีก็จมูกยาวเหมือนมนุษย์ต่างดาวเลยนะ
Rồi tiếp.
ต่อไปเราจะแกะ กล่องสุ่มอันนี้กันนะคะเบบี้ทีวี3
ทีวีสองมา
V3
ไหน
V3 เหรอแม่
สอง
3เราอยากได้ตัวหมูกับช้าง
đâu coi thử coi.
น้องทำขาดไปนิดนึงค่ะ เราจะไม่ดูการ์ดเหมือนเดิมนะคะ โอ้ตัวใหญ่มาก เราลองสุ่มตากันว่าเราจะได้ตากิ้งหรือตาอะไรไม่รู้ โอ้จบเลย ได้ตาร้องไห้เหรอ เราแน่ใจว่าเราจะได้ตัวช้างนะคะ จบเลย รู้เลยว่าได้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ
เพราะฮะ เพราะหาก่อน
จริงเลย จริง
เป็นตัวลงหาเป็นตัวต้นลงหา
ทุกคนมันมีพวงกุญแจด้วยนะ นี่ไง ใส่เงินได้ด้วยนะคะ ถ้าไม่เชื่อลองซื้อด้วยนะคะ
Rồi.
นี่ค่ะ จุ่ม
Đấy, sao nó con phải để cho đàng hoàng chứ con. Rồi.
เหลืออีก2ตัวเราจะเลือกกัน มีวิธีผลไม้ค่ะ ทุกคนมันมีหัวใจตรงนี้ด้วยนะมาค่ะมันเป็นสติกเกอร์ โอ้ มาก็หายาก เลย
Đây con quát này hình như mình có rồi phải không Niêu?
ฮะ
Ừ.
Con cáo này hình như có rồi phải không?
Đúng rồi, có rồi nhưng mà V1.
Ui sợ nó có luôn cái đuôi hả?
Có luôn mà. ทุกคนกล่องสุ่มผลไม้แกะ ยากมาก
Ngày mai sao vậy? Là xong rồi đi
Đâu?
đi chân lại tủ cho sạch sẽ nha.
Dạ.
Ừ.
โอ้ทุก คนถุง
Còn cái gì đậm nữa nè.
Ừ, dây dây treo nè.
โอ้ ถุงน่ารักมาก เราแน่ใจว่าเราจะได้ตัวอันนี้นะคะทุกคน อันนี้แน่นอน <laughs> รู้เลย
Thiệt không? Không phải đâu.
Màu xanh.
เอ๊
Ui dễ thương chứ vậy.
Cái còn cọng dây chưa con?
กาตาร้องไห้นะคะ ไม่รู้จะทำยังไงนะ
Rồiผ่านđây là dấu thăm.
เดี๋ยวค่อยทำนะคะ มันได้ตัวอะไรไม่รู้ <laughs> ตัวนี้นะคะ
Dạ, dạ.
อุ้ยน้องอยากได้เลยอ่ะ น้องอยากได้
Ừ.
น้องเซเว่นอยากได้ ต่อไปกล่องสุดสองกล่องสุดท้ายของเรา จบเราอยากได้สองตัวนี้นะคะ เปิดมาได้ตัวนี้แน่นอน
Ừ.
ไม่ได้ดูการ์ดแต่รู้เลยนะคะ 5โอ้การ์ดมันโผล่มา
Ừ. Ừ.
มันไม่ใช่การ์ดนะคะทุกคน รู้เลยเราอยากได้ตัวสีเขียวนะคะสีเขียวเราเปลี่ยนตัวแล้วนะคะ เราอยากได้สีเขียวกับสีฟ้านะคะ ไม่อยากได้สีม่วงแล้วน่าเกลียด ขนฟูฟู Oh my god
สีเขียวà?
อันนี้สีเขียวหรือสีฟ้ากันแน่ ไม่เห็น ทุกคนอันนี้สีเขียวใช่ไหม
Khéo. Ô secret. Secret. Con kia, con này.
Ừ.
Con này. Secret.
ตัวไหนวะ
Secret. Ê, secret.
เฮ้ยเราได้ secret หรือเปล่าทุกคนงงมากเลย
Ừ.
Nó không có, thì nó không có trong hình nó là secret rồi.
Này nó
ทุกคนอันนี้มันไม่มีจริงอ่ะมันหลอกเราหรือเปล่า
Ừ.
อันนี้สีเขียวหรือสีฟ้ากันแน่เราไม่เคยได้
À mẹ coi thử coi.
โอเคคลิปถึงแค่นี้นะครับ
เราไม่รู้ว่าตัวนี้คือ
อ๋อนี่สีฟ้า
สีเขียว
ฟ้าลูก
เขียวลูก
เออเขียว
เขียวแม่
โอเคโอเค
และอีกหนึ่งจุ่มให้น้องจุ่มนะคะ
Thôi đi chụm với nó luôn đi.
โอเคเราแน่ใจว่าตัวน้องอยากได้แน่นอนนี่ค่ะตัวน้องอยากได้แน่นอนจริงค่ะตัวน้องอยากได้แน่นอนตัวนี้แน่นอนตัวนี้แน่นอนอาจจะได้ secret ก็ได้ ตัวที่เราชอบคือมิกกี้หมาผู้ชาย
Ừ.
เฮ้ยจริงด้วย
เฮ้ยไม่คิดว่าผู้ชาย
ตัวที่น้องชอบเลยนะคะทุกคนเราต้องไป
พวกนี้ใส่กระเป๋าให้น้องนะ
โอเคค่ะน้องจะเข้าไปโอ้โหมันไม่มีการ์ดด้วยมนุษย์ต่างดาวหรอกทุกคนคลิปแค่นี้ก็จบแล้วนะคะขอบคุณค่ะที่มาดูนะคะตรงนี้คือตกใจมากเลยเธอไปหมดเลย